อ่าสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ สวัสดีทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่เลยนะคะ วันนี้ก็มาพบกับช่องสาวหวึ่งเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็มีแนวทาง อ่าฮานอยสูตรมัดรวมทั้งสี่นอยนะคะ พี่น้องจ๋า สี่นอยนี้ก็คือนอยเฉพาะกิจ พิเศษปกติ วี ไอ พี นะคะ คลิปเดียวลุ้นได้สี่นอยนะคะในสูตรนี้เนาะแต่ว่าแอดลงสองสูตรนะคะสำหรับพี่ๆ เอฟ ซี ที่มาใหม่อาจจะยังไม่รู้เนาะแอดลงสองสูตรก็คือสูตรเม็ดเดียว อ่าสายวิ่งสายรูทแอดลงไปแล้วนะคะ แล้วก็ สูตรมัดรวมนะคะพี่น้องจ๋าที่เป็นตารางนี้เนาะอ่าแนวทางแอดก็ อ่าเข้าทุกวันนะคะพี่น้องจ๋าจะมามากมาน้อย แค่นั้นเองนะคะแต่ว่าถ้าหลุดเลยไม่ค่อยหลุดเนาะ อ่าอย่างน้อยวันหนึ่งก็ต้องมาสักสองคู่นะคะ อ่าก่อนไปรับชมของวันที่ยี่สิบเอ็ดนะคะพี่น้องจ๋า พี่ๆนะคะถ้ามีแนวทางแล้วแต่ว่ายังไม่มีที่เสี่ยงโชคนะคะเดี๋ยวแอดจะปักลิงก์ไว้ให้นะคะใต้คอมเมนต์เนาะสำหรับอ่าลิงก์ของบ้านทรัพย์มงคลนะคะสนใจกดเข้าไปในลิงก์ได้เลยเด้อพี่น้องจ๋ากดเข้าไปได้เลยนะคะแอดจะวางใต้คอมเมนต์เนาะ อ่าถ้าได้แนวทางแล้วยังไม่มีที่เสี่ยงโชคเชิญเข้าบ้านทรัพย์มงคลนะคะ อ่าทีนี้เรามาดูกันนะคะว่า อ่าของวันที่ยี่สิบ เข้ากี่คู่นะคะเรามาดูกัน อ่าสำหรับหน่วยเฉพาะกิจนะคะสองสามแปด สองสามแปด ตารางเราสองมาสามมาแปดมาตารางแตกอีกแล้วนะคะพี่น้องจ๋าตัวเจาะก็มาในตัวเน้นนะคะมาทั้งเจาะทั้งสามตัวเลยเนาะเมื่อวานก็สามตัวมานะคะส่วนล่างเก้าเก้านะคะเก้าเก้าแอดต้องกราบขอโทษขออภัยเบิ้ลให้ศูนย์ ศูนย์ สาม สาม สอง สองมาเก่าๆพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า ตารางตัวเด่นเราเก้ามานะคะเก้ากับหกแอดก็ใส่คู่กันตลอดตลอดนะคะพี่น้องจ๋าอ่ะสำหรับน้อยพิเศษนะคะ สี่หนึ่งแปด หนึ่งแปดบ่มีพี่น้องตารางเราก็มีแต่แปดศูนย์ศูนย์แปด อ่ะส่วนล่างสามสามอ๋อ สามสามมามาตัวที่แอดชอบด้วยนะคะสามสามกับสองสองตัวนี้ อ่ะก็เข้าไปเนาะ สามสาม ส่วนในนอยปกตินะคะสองสองหนึ่ง สองสองหนึ่งแอดก็หลุดไปสิคะน่าจะเป็นหนึ่งสองสองเนาะเราจะได้เบิ้ลอีกนะคะเสียดายมากๆเลยส่วนล่างสองเก้านะคะสองเก้า สองเก้ามาในตารางนะคะพี่น้องจ๋าสองเรามาเก้ามาเนาะ อ่า สองเก้าแต่ว่าแอดจับคู่มามีแต่สามเก้านะคะ อ่าในนอย วี ไอ พี นะคะหกหกหนึ่ง อ่ะ หกหนึ่ง แอดมาในชุดกันนะคะมาในชุดกันส่วนล่างสองหนึ่งมาอีกแล้วมาทั้งสองหนึ่งทั้งสองนอยเลยนะคะ อ่ะตัวที่แอดจับคู่ มาสามคู่นะคะแล้วก็ตารางเข้าไปหนึ่งเนาะก็ยินดีกับพี่ๆที่ตามสูตรมัดรวมด้วยนะคะพี่น้องจ๋านอยเฉพาะกิจไปเข้าตัวเน้นนะคะตัวเน้นของสามแปด จะมาสองศูนย์ศูนย์สองให้ก็ไม่มาเนาะมาสองหนึ่ง อ่ายังไงก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้ต่อด้วยนะคะพี่น้องจ๋าสำหรับแนวทางทุกๆแนวทางเลยนะคะ อ่า ได้แนวทางกันแล้วอย่าลืมนะคะบ้านทรัพย์มงคลนะคะเดี๋ยวแอดจะปักลิงก์ไว้ให้เนาะ เดี๋ยวเราไปกันต่อของวันที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ วันที่ยี่สิบเอ็ด อ่าก่อนไปรับชมนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันเช่นเคยนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะแนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะพี่น้องจะชื่นชอบค่อยตามเนาะไม่ชอบก็สามารถผ่านได้นะคะ อ่าทีนี้เรามาดูตารางตัวเด่นกันว่ามีตัวไหนกันบ้างนะคะสำหรับในสูตรนี้เนาะสูตรมัดรวมนี้นะคะ ตารางตัวเด่น สำหรับตารางตัวเด่นนะคะ อ่า แอดก็จะมีห้านะคะ สี่ หก หนึ่ง สาม แปดนะคะหกหรือเก้านะคะพี่น้องจ๋าหกหรือเก้านะคะอ่าทีนี้เรามาดูตัวที่แอดจับคู่นะคะสำหรับตัวจับคู่ แอดก็จะมีสี่หนึ่ง สี่สาม สี่เจ็ด สี่เก้านะคะ อ่าตัวเด่นตัวหนึ่งนะคะก็จะเป็นหลักหกเนาะ หก หกก็จะมีหกสาม สำหรับพี่ๆท่านไหนที่แบบไม่ชอบตัวที่แอดจับคู่ให้นะคะสามารถจับในตารางกำลังวันสามตัวก็เช่นกันนะคะสามารถจับในนี้ได้เลยเนาะเพราะว่าสามตัวแอดไปจับให้เฉพาะในกลุ่มนะคะ หกสาม หกห้า หกแปด หกเก้า นะคะทีนี้เดี๋ยวเรามาดู อ่าแนวทางในชุดกันนะคะว่ามีตัวไหนกันบ้างเนาะเผื่อมีตัวที่ชื่นชอบที่เหมือนกันนะคะค่อยนำไปเป็นแนวทางนะคะแนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะพี่น้องจะฝากนำไปพิจารณาเปรียบเทียบดูนะคะ อ่าสำหรับชุดกันเนาะ ชุดกันแอดก็จะมี สามเจ็ด สามศูนย์ ห้าหนึ่ง แล้วก็ห้าแปด หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งอย่าลืมนะคะพี่น้องจ๋าหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งแอดตัดออกเนาะ แล้วก็อย่าลืมสี่หกหกสี่นะคะตัวเด็ด อ่ะกันเบิ้ลนะคะพี่น้องจ๋ากันเบิ้ล สี่สี่กับหกหกนะคะ ใส่ไปด้วยนะคะถ้าชอบเบิ้ลเนาะ สี่สี่กับหกหก อ่ะมาดูตัวที่แอดเน้นนะคะว่าจะเน้นไปในตัวไหนกันบ้างนะคะ สำหรับตัวที่แอดเน้นนะคะแอดเน้นไปที่สี่สาม สี่เจ็ดนะคะ ตาไล่วันนี้พี่น้องจะเขียนสี่แปดไปเขียนสี่เก้า อ่ะสี่เก้าก็สี่เก้าเนาะ อ่ะทีนี้มาดูในหลักหก หก สาม หรือเก้าสามนะคะหกกับเก้าตัวเดียวกัน หกห้าหรือเก้าห้า อ่ะมาดูชุดอ่า ชุดกันนะคะสำหรับแนวทางชุดกัน แอดก็จะเน้นไปที่อ่า สามเจ็ด สามศูนย์นะคะ ถ้าชื่นชอบเหมือนกันนะคะก็จดไว้แคปไว้นะคะนำไปเป็นแนวทางนำไปพิจารณาดูนะคะถ้ามีตัวที่ชื่นชอบก็ค่อยตามนะคะ ก็ขอให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะมีโชคมีลาภกันทุกๆคนเลยนะคะ เงินทองไหลมาเทมาขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ อ๋ออย่าลืมนะคะพี่ๆจ๋าอย่าลืมนะคะแอดก็ลืมไปเลยเนาะได้แนวทางแล้วอย่าลืมนะคะแอดปักลิงก์ไว้ให้เนาะใต้คอมเมนต์นะคะสามารถอ่า ไปเสี่ยงโชคในบ้านทรัพย์มงคลได้เนาะ ติดต่อสอบถามได้นะคะ หรือว่าจิ้มลิงก์เข้าไปในกลุ่มได้เลยนะคะ ก็ขอขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์เลยนะคะ ก็ขอให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ มีโชคมีลาภกันทุกๆคนเลยเนาะ เงินทองไหลมาเทมา ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ